ภพภูมิเปรต ใครคือผู้หิวโหย ไขปริศนาห้าประเภทกรรมและวิบาก
เปรต คือผู้หิวโหย ผู้ทุกข์ทรมานจากกรรมชั่วในอดีต เป็นอีกภพภูมิหนึ่งในสังสารวัฏที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก
เปรตประเภทแรกคือ ปรัตถัตตูปชีวีเปรต ผู้ที่ยังพออาศัยบุญที่ญาติอุทิศให้ได้ พวกเขาเคยเป็นผู้ตระหนี่ทีเหนียวไม่ยอมบริจาคในชีวิตก่อน
คุปปิปาสิกะเปรต ทนทุกข์จากความหิวโหยและกระหายตลอดเวลา ร่างกายผอมแห้งหนังหุ้มกระดูก เพราะในชาติก่อนไม่เคยให้ทานอาหารหรือน้ำแก่ผู้อื่น
วิชามัตตัญหะเปรต มีร่างกายร้อนรุ่ม ราวกับถูกไฟเผาตลอดเวลา พวกเขามักจะเคยเบียดเบียนผู้อื่นด้วยโทสะหรือความริษยาอย่างรุนแรง
วันตาสีเปรต คือเปรตที่กินของสกปรก กินน้ำลาย อาเจียน หรือของโสโครกเป็นอาหาร เพราะในอดีตเคยมีกรรมเกี่ยวกับการยักยอก ฉ้อโกง หรือบริโภคทรัพย์ที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม
สูจิมุขเปรต มีปากเล็กเท่ารูเข็ม คอก็เล็ก ทำให้กินอาหารได้ยากลำบากยิ่งนัก กรรมที่ทำให้เป็นเช่นนี้ คือการตระหนี่ทีเหนียวขั้นรุนแรง ไม่เคยแบ่งปันแม้แต่น้อย
ภพภูมิเปรตนี้มีอายุขัยยาวนานแสนสาหัส บางตนอาจอยู่ได้ถึงหลายพันปี ตราบจนกว่าจะสิ้นกรรม แสดงให้เห็นถึงผลของความตระหนี่และความชั่วร้าย